สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเที่ยวอีกแล้วครับ
เที่ยวใส เที่ยวใสครับ
เที่ยวน้ำตกเขาชะเมาครับ วันนี้กับพาตากับยายมาเที่ยวอีกแล้วนะครับ พามาเที่ยวน้ำตกเขาชะเมาครับทุกคน มาถึงแล้วก็ย่างไปเลยครับย่างไกลเติบด้วยนะครับ อันนี้ก็นั่งรออีตากับยายครับ มาแล้วเราก็เดินทางกันต่อเลยนะครับ ผู้เฒ่ากับพ่อคอยสนุกละครับ สนุกแต่เด็กน้อยครับ <laughs> ฮิก็บ่รู้ว่าจะพาไปเที่ยวไสเนาะบ่น้ำตกกับทะเลนะครับทุกคน มาถึงแล้วก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ ไหว้เสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อเลยครับ ยังไกลอีหลีครับทุกคน น้ำตกนี่มีหลายชั้นมากเลยนะครับ แต่ว่าไปหอดบ่หอดชั้นหนึ่งครับย่านอีตากับอียายยางลมแหมหินมันหลายแหม เล่นมันจะจ่อหมองนี่แหละครับ คนนั่งถาก็นั่งถาคนเล่นน้ำก็เล่นม่วนนี่แหละครับ มักหลายเล่นน้ำนี่คือบ่ไปอยู่ในน้ำเนาะ เล่นได้เบิดมือเบิดคำละครับน้ำนี่เล่นได้ทุกมือครับ ว่าจะพาไปเถอะเล่นได้เบิดละครับ เขาน้ำซ้ำปลากับบ่หิวหรอกครับคันได้เล่นนี่ก็บ่มีหยังดอกครับ บอกว่ากระทายบรรยากาศสวยๆมาให้ทุกคนมึงสวยปะครับทุกคน โอ้เสียดายบ่ได้ขึ้นไปข้างบนครับคันได้ขึ้นไปข้างบนนะสวยมากเลยครับทุกคนบ่ได้ขึ้นไปครับ เอาผู้เฒ่ามาน้ำครับ เอาผู้เฒ่ามานั่งเฝ้าเด็กน้อยเล่นน้ำครับ สนุกสนานกันไปล่ะครับ ผู้เจ้าแข่งแข่งครับ คนหลายหลายนะครับทุกคนคนหลายครับ เพราะว่ากระมุดน้ำต้อมแต้มต้อมแต้มอยู่นั่นล่ะครับ อันนี้ก็คนนั่งถ่าคนเล่นน้ำครับ เห็นบ่ครับ คนเยอะแยะเลยครับ อันนี้เล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับ แม่มาเอิญครับกำลังเล่นน้ำม่วนๆครับทุกคนแม่มาเอิญกลับบ้านครับเซ็งเลยครับ ไปครับกลับบ้านกันดีกว่าครับ เดินอีกยาวไกลครับกะบ่มีหยังหลายดอกครับถ่ายบรรยากาศมาฝากแค่นี้แหละครับ ไปเลยนะครับทุกคน